แต่พรุ่งนี้มีอะไรวะพรุ่งนี้นอน
ดูมันเอาหน้าจมเข้าไปในมือถือ
ทำไมวะแขนไอ้ตึกมันสบายขนาดนั้นเลยเหรอวะยุ
เข้าใจว่าคนอ้วนแขนมันนุ่มไอ้เหี้ยแต่
แขนกูยัง แขนกูมันยังไม่อยู่นิ่งเท่านี้เลยมึงรู้ปะ
คนอ้วนแขนมันนุ่มไง
ให้คนอ้วนแขนพื้นที่มึงเยอะเนี่ยดูพื้นที่ที่แขนมึงดิที่แขนไม่มีอะไรเลยเนี่ย
เบรอ
เห็นป่ะ ไม่มีที่ให้มันยืนอ่ะเนี่ยมันมีที่ให้มัน
โอ้โหไอ้เหี้ยต้นไม้กับกิ่งไม้มันอยู่ข้างกันนี่แต่กูเป็นสัตว์น่ารักใช่ไหม มันไม่คิดจะขยับไปหน่อยเหรอวะ
เฮียเอาดัมโบ้มาอวดแล้วเนี่ย
ดัมโบ้ ดับเบิลแรด
ฝากหน่อยกูกลัวแขนไปโดน แขนโดนเปิดไมค์ไหนเหี้ย
อ้าวเอามึงเรียนอยู่เหรออ้าวไม่นะอาจารย์
อาจารย์เขาไม่เรียนออนไซต์ไง
โอ้ไอตึกเทอาจารย์
กูเทใจทุกคนอ่ะที่เป็นออนไลน์
โอ้ไหน
อย่าให้พ่อกูรู้เลย
พ่อเอ้ยพ่อเนี่ยติดตามช่องนรนเดสยูมาตลอดเลย เอ๊ะทำไมลูกคิดพูดอย่างนี้นะ
โอ้มันหลับตา
น่ารักจัง
อืม
สายสิทธิ์
เกล็ดหลุด
อย่าเกินหลุด
ทำไมข้ามันหลุดเรื่อยๆเลยวะลองปล่อยมันลงไปเดินหน่อยสิ
เออไปลงเดินหน่อย
มันขี้เกียจตัวเป็น Tegu หมดแล้วเนี่ย
เฮ้ยมันจะติดเหลืองวะ
อะ ไม่ติดหรอกให้มันร้องเอง
สิพาไม่รู้กันนี่
ถ้ามึงร้องเหมือนมากๆก็ติดนะ
อะไรล่ะครับ
เหรอก็เดินไปที่ก้อนหินที่ตรงนั้นไปกับฉัน
อันนั้นก็ไม่เหมือนละนี่เหี้ยกว่าเดิม ที่เขาเห็นที่ตรงนั้นแบบฉัน
เสียดายวันนี้เพื่อนมาไม่เยอะเหี้ย
กำลังเราทอจะเก่งเอาแฟน
มีชีวิตที่
ไปสู่กันเฮ้ยกูลืมเปิดปิดไมค์ปะวะ
อันนี้ก็เรียนออนไลน์เหรอ
เรียกเข้าเดียวกัน
เอ้า โหดูเหนียงมาดิคืนนี้เป็นตัวผู้เขายิ่งโตนี่เหนียงยิ่งใหญ่นะ มันก็จะจับรูปไล้ได้ดีขึ้น
ใช่เห็นละ
รอแก้มป่อง
รูดไลท์ได้ดีขึ้น
รอแก้มป่อง
เป็นฟังก์ชันมันเหรอวะ
รอแก้มมันป่อง
ใช่
อัปเดตในอนาคต
เออฟังก์ชันแก้มป่อง
ฟังก์ชันอัปเดตในอนาคต
เออจริงไหมทำไมผิวมันนุ่มนะทุกคนนะ เออนุ่มเหลือเกิน อ่า
ไม่มีอะไรที่แบบน่ากลัวเลยสักนิดเดียว
ไอ้เหี้ย
หาความน่ากลัวดิ
เนี่ย
โอเคกัดแรงโคตร
แล้วมันกัดไหม
เออ ไม่
ไม่
ไอ้ลูกอ้วน พามาสีปทุมนี่ไม่ค่อยมีคนเห็นนะเพราะว่าไม่รู้ว่าเป็นของจริงนะทุกคน
เนี่ยเดี๋ยวคนก็เดินผ่านไปผ่านมาก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้น
เอออุ้ยตกใจนิ้ว กูนึกว่าโดนลูกงับแล้ว
มานอนพุงเนี่ยไหม
มา
ไม่
ไปไหม
มันเอาจริงนะสิ่งที่มันต้องการคือนอนเฉยๆนอน
น้อย
ตามกูไง
อยู่ตรงเนี้ยเฉยๆ
เฮ้ยแต่ตอนไหนมันซนนี่มันก็ซนเลยนะแต่ตอนนี้คือแม่งเหมือนแบบมาเหมือนมาวันประชุมผู้ปกครองอะแล้วแม่งต้องทำตัวเรียบร้อยอะ ดูมัน
ผมนวดหลังให้ลูกพี่อยู่ ไงพี่แรงดีไหม
ชีวิตมันสบายมาก มีแต่คนรักคนหลง ดูพวกมัน
นวด อะไร
นอนแบบนอนเลยอะ อันนี้ก็เป็นพาการอาบแดด
นอน
UVB ไปด้วยนะทุกคน มันก็ยังมีแดดอยู่แหละแต่เพียงแค่มันน้อยเฉยๆมันไม่สนใจแรงนั้นอะมันกินอิ่มมันก็ไม่สนใจแรงนั้นแหละนอกจากท้องมันจะหิวจริงๆอะถึงสนใจอะ
เสียแฟดเอ้ย not แฟด
โอ้ยน้องแสบตาไหมเนี่ยหยุดเข้ทำไมกล้องมันสวยขนาดนี้
มีเลน macro ป่ะ
เลน macro คือเลนอะไรอะ
เฮ้ยอย่าเลียคอ ไม่ อย่าเลียคอ
ไม่กล้าจับมากเลยเสียวหาง
จริงโรคกลัวหางขาดโฟเบีย
ใช่ไหมมันมองตามันมองในตากู
อะไร
ไม่อยากจะเลียคอกูหรือไม่จะกัดคอกู
ไม่มันก็แค่เลียเฉยๆทำไรอะ หมวกมึงยุบเหรอ เบลอ เอา มันทำอะไร มันไม่เหมือนสัตว์อะมันเหมือน object แล้วอะคือมึงวางไว้ตรงไหนมันก็อยู่อย่างนั้นนะไอ้เหี้ยแบบมันไม่ต่างอะไรจากขวดน้ำนี่เลยอ่ะมึงวางไว้ตรงนี้กูก็อยู่ตรงนี้มึงนี่มัน ฮัลโหล
หาความแตกต่างระหว่างสองอย่างนี้ทีครับ
ไอ้ห่าเอ้ย โอ้จบแล้วสัตว์เลี้ยงกู
คลิปไอ้ไทย exotic ก็เปิดนั่นมาแล้วก็แวบ
โอ้ยตัวนั้น
ดูดิมันนิ่งมาก เฮ้ยมึงสัตว์แล้วเนี่ย
ได้ มึงตัว มึงคือสายพันธุ์อะไร
มันก็ black and white Tegu เหมือนไทย exotic อะแต่ว่าก็นั่นแหละไอตัวนี้ตอนหิวนี่ก็เอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะ
ไม่นี่ไม่ใช่ Tegu ทั่วไปนี่คือเตโปประเภท cat
cat
แมวก็ไม่นิ่งตรงนี้หรอกจะบอกให้
แมว Jesus สุดยอดเลยลูกกู โอเคสำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้ทุกคนนะมันแบบ คลิปนี้คอนเทนต์มันจะน้อยหน่อยนะเพราะว่าลูกกูไม่ได้ทำอะไรเลย
นี่ไงก็ดูนี่ความแตกต่างสองอย่างนี้ขวดน้ำ
อยากเห็นคอนเทนต์ได้ไหม
กับเตกู
อยากเห็นคอนเทนต์ได้ไหม
อันไหนคอนเทนต์อะไรฮะ อ๋อลูกกูระวังเรื่องหาง
ระวังหางนะระวังหางนะ
ไอ้เหี้ยกูย้ำจังเลยเนี่ยกลัวหางโฟเบีย อ่ะไหน เออว่ามันปีนเว้ย อ้าวเฮียโต๊ะด้านข้างตกใจ
คอกู
เฮีย
บอกแล้วกูไม่ได้ถือคอ เดี๋ยวเรียกคอ
ของปลอมครับของปลอมของปลอมทันปะวะ
เฮ้ย
ช้าไปแล้ว
เฮ้ยเอาไอ้เฮียมาจากไหนเนี่ย กระรอกแน่ๆเออจริงวะมึงได้คอนเทนต์จริงด้วยไอ้เหี้ย
กระแตแล้ววะ
โคตรคอนเทนต์เลยไอ้เหี้ย
อ๋อต้องมึงต้องการนอนไหลกูใช่ไหม
เนี่ยปกคลิปเลยเนี่ยโอเคสำหรับคลิปนี้ก็มีแค่นี้นะครับนะเราได้คอนเทนต์แล้วสวัสดีครับบ๊ายบายคนดูหน่อยโกมิ อืม เอาอีกแล้วไอ้เหี้ยนี่แม่งเป็นพ่อใหม่แทนกูอีกแล้ว
อะไรวะ
สัตว์แม่งสัตว์
ระยะ
ใส่ควายแล้ว
ทุกตัวกูแม่ง
เออติดที่ตึกหมดแล้ว
ไอ้เหี้ย